สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสาธิตบรรยายแนะนำ วิธีการนะครับตัดรองทรงต่ำนะครับไถขาวนวลกลืนนะอันดับแรกนะครับเราจะกำหนดความขาวขึ้นไปก่อนนิดนึง บริเวณ ครึ่ง นะครับประมาณสักสี่ สี่ห้าซี่ไม่เกินนี้นะครับมุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้ายนะ กำหนดความขาวเลยครับนิดเดียว เยี่ยมครับนั่นแหละ แล้วก็ใช้มุมปัตตาเลี่ยนด้าน ด้านด้านขวานะครับวิ่งตั้งแต่นี้เลย วิ่งตั้งแต่บริเวณท้ายทอยเนี่ยขึ้นไปเลยนิดเดียวนะอย่าเยอะนะ ระวังมุมด้านซ้ายไปเกี่ยวขอบทรงเลยนะ นั่นแหละครับเยี่ยมครับนิดเดียว
โอ้ย
ถึงนี้เลยเอาใหม่ ตวัดขึ้นไปเลยครับตวัดขึ้นไปนิดเดียวนิดเดียว นั่นแหละนิดเดียว เขาเรียกว่า low fade นะภาษาอังกฤษเขาเรียก low fade นะครับ ตัวนี้น้อยไปเอาใหม่ขึ้นไปอีก ใช้วิธีตวัดก็ได้ตวัดขึ้นมาตวัดขึ้นมานิดเดียวนิดเดียว นั่นนะครับเยี่ยม นะครับ มันก็ต้องใช้สามวิธีนะครับก็คืออะไร หนึ่งตะแคงมุมใช่ไหมสองตวัด สามจิกลากลง แต่จิกลากลงอ่ะเส้นมันจะมันจะลึกนะครับมันจะเป็นลึกไปถึงอะไร ไปถึง ลึกไปถึงหนังศีรษะนู่นนะครับจะทำให้การลบขอบยากนะครับทีนี้อาจารย์ก็ใช้ปลายหวีไล่เลย ปลายหวีไล่เลยครับให้มันบางนะครับ
อุ๊ยไปหา
ให้มันมีความอะไร
ปัตเลี่ยนทำฟันหลอเลย
ไม่เป็นไรตัดไป นะครับ ใช้ปลายหวีเข้าไปเลยครับปลายหวีอ่ะปลายปลายอ่ะนั่นแหละครับ เก็บให้มันให้มันเชื่อมกับอะไรกรอบทรงใช่ไหม กรอบทรงรองทรงต่ำนะครับ เรียนกับช่างใหญ่นะครับเรียนหนักหน่วงนะ ครับ
ไม่กลัวอยากเป็น
อะไรนะ
ไม่กลัวหรอกอยากเป็น
อืมไม่กลัวหรอกอยากเป็นนะครับได้ยินเสียงท่านวิทยากรท่านบอกนะ วิทยากรท่านนี้นะครับก็ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะเนื่องจาก เดี๋ยว อยากจะให้ฝีมือนะครับถึงเวลาก่อนนะครับถึงจะเปิดเผยนะ ไล่ให้บางครับตรงจอนะไล่มาเลยครับนั่นแหละ เยี่ยมครับ วันนี้ช่างใหญ่ให้โจทย์นะครับในการ เรียนนะครับก็คือตัดเป็นรองทรงต่ำ นะครับนวลกลืนเป็นธรรมชาตินะด้วยกรรไกร นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมา ให้ซ้อมนะครับตัดรองทรงต่ำ ครับ ขาวนวลกลืนตรงนี้ดำอยู่ครับไล่ใหม่ แอนบีแอนบีเข้าไปเลย ท่านนะครับ เราต้องรู้ในใจใช่ไหมว่ากรอบทรงหนึ่งไม่เกินหนึ่งหน้าหวีเล็ก นั่นนะครับเยี่ยมครับ ไป หนึ่ง นั่นนะครับเยี่ยมครับ งานหวีมันจะสวยกว่าลองฟันนะ มันจะนุ่มกว่า นั่นนะครับเยี่ยมครับ ดู ตรงนี้หนาไปหน่อยเห็นไหมดำๆนะปลายหวีเข้าไปขยี้เลยนั่นแหละครับเยี่ยมครับ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนะครับขยี้เลย เอาจนไล่จนกว่าจะจะไม่มีความดำอ่ะ มันอาจจะอะไรตอผมมันเยอะใช่ไหมบริเวณเนี้ย เราถึงไปลดตอผมออกด้วยการใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ เอาพลิกหวีลง สวยขึ้นไหม ตวัดขึ้นไปหน่อยนิดนึงนิดเดียว เออนั่นแหละ หวีขูดลงหวีเสร็จนั่นแหละ สวยไหม สวยแล้วใช่ไหมก็มาเลยครับค่อยๆมารอบศีรษะเลยครับ ค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดนะ เยี่ยมครับ นี่ครับ เราต้องไล่แล้วครับ ไล่ขาวนวลคืนให้มันได้นะครับ ถึงพื้นที่มันจะแคบนะครับจะต่ำ ด้วยกรอบทรงของมันก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่เกินความสามารถของเราหรอกนะครับ ก้มหัวนิดนึงครับให้ลูกค้าก้มหัวลงหน่อยนะครับแล้วก็ไล่เลยนะครับ ตรงนี้ต้องตวัดตตวัดขึ้นไปอีกความขาวกำหนดขาวขึ้นไปนิดนึง น้อยไป เออนั่นแหละ เยี่ยมครับ นั่นแหละแล้วปลายหวีไล่เลย นั่นแหละปลายหวีแอนเข้าไปอีกไล่ตั้งแต่มุมเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ไล่ตั้งแต่มุมเนี้ยเข้ามาเนี่ย guideline มันอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย guideline มันอยู่นี่ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆเนี่ย นะครับ นะครับเทคนิคนะครับการขึ้นทรงด้วยหวี ถ้าเราได้นะครับถ้าเราฝึกเป็นตั้งแต่ทีแรกนะครับ เราจะได้ทั้งชีวิตนะ อยู่ที่ว่าคุณมีความอดทนหรือเปล่ามีความ มุ่งมั่นไหม ทะเยอทะยานไหมสำคัญตรงเนี้ย ต้องหนักซ้อมหนักหน่วงครับเหมือนนักมวยอ่ะกว่าจะขึ้นมีรายการต่อยชกได้แต่ละทีนี่ซ้อมเป็นเดือนไปต่อยห้ายก ช่างตัดผมเหมือนกันคุณต้องซ้อมเป็นร้อยเป็นพันหัวเป็นหมื่นหัว แบบหลับตาตัดได้อะ มองทะลุไปเลยนะครับ ถ้าหลับตาอาจจะเวอร์ไปนิดนึงครับเอาเป็นว่ามองทะลุแล้วกัน มองทรงให้ออกเยี่ยมครับ ตะแคงเลยครับถึงทางนี้ก็ตะแคงใช้มุมปัตเตอร์เลียน ด้านซ้ายนิดเดียวสามสี่ซี่ ยกมุมด้านขวาขึ้นเล็กน้อยนั่นแหละเขาวิ่งขึ้นมาเลยวิ่งไถขึ้นมาถึงกลางใบหูแล้วก็หยุด ยังไม่ถึงเลยเอาใหม่ ไถมาเรื่อย ถึงนี่ ชนมือผมนั่นเลยเอาใหม่มันไม่โดน นั่นแหละ ให้มันเห็นความขาวขึ้นมานิดนึงอ่ะ เพราะถ้าเราขาวเยอะไม่ได้เพราะมันเป็นรองทรงต่ำไง ไม่งั้นกรอบทรงมันจะพังนั่นแหละครับเยี่ยมครับ มาไล่มาใหม่ไล่ตั้งแต่ท้ายทอยอ่ะ ท้ายทอยตรงนี้ เอาปลายหวีไล่มาใหม่ นะครับ แล้วต้องมองให้ออกด้วยว่า มันนวลหรือยัง มันมีสามเลเวล ขาวนวลกลืน นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร low fade แรงเงาขึ้นไปนะครับเยี่ยมครับ นั่นแหละ ไม่ไปซ้อมเยอะหรอกตัดผมผู้ชายนะซ้อมอะไรรองทรงต่ำ ไถนวลกลืนเป็นธรรมชาติรอบที่หนึ่ง รอบที่สองไถอะไรขาวนวลกลืนครับซ้อมอยู่แค่นี้ ครับรองทรงกลางเหมือนกัน รองทรงกลางไถ นวลกลืนเป็นธรรมชาติ นะครับน้อยไปออกอีก นะครับแล้วก็ซ้อมอะไรรองทรงสูงไถนวลกลืนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ซ้อม ขาวนวลกลืน เฟดนะมันก็มีอยู่แค่นี้ เอาเบสิกพื้นฐานเอา ซ้อมตรงนี้ไปก่อนนะครับไอ้เรื่องวินเทจไอ้เรื่อง high fade พวกเนี้ย มันก็อยู่ในพื้นฐานนี่แหละนะครับ พอเราคุณตัด เบสิกพื้นฐานนะครับเข้าใจนะครับแล้วก็ทำได้นะ นี่เราก็ไปฝึกตัดอะไรพวกแยกแบบ ตัดวินเทจทรงโดโดมินิกัน ทรง เปิดข้างหลังวี ทรงอะไร side part นะครับ นะครับได้หมดนะครับ ตรงนี้ขอบางหน่อย มันหนาไป ก็คือตัดให้มันเหมือนกันอะตัดฝั่ง ตัดให้เหมือนกับด้านฝั่งด้านขวา นะครับด้านซ้ายนะเพราะฉะนั้นเราก็ไถ นั่นแหละ นะครับ เราก็มาดูว่าซ้ายขวา สูงเท่ากันไหม อืม ไล่ตรงนี้ให้บางหน่อยมันหนาไปตรงนี้เอาปลายหวีแอนปลายหวีเข้าไปนะแอนปลายหวีเข้าไปเงี้ย นั่นแหละ เฉพาะจุด นั่นแหละ อืม ทีนี้ลูกค้ามันจะเดินมาในร้านนะมันจะสั่งอะไรก็ลุยได้หมดอะ ลูกค้าว่าเอา เอาผมมาตัดรองทรงต่ำครับ เอาไม่สั้น เราก็นึกถึงอะไร นวลกลืนเป็นธรรมชาติลูกค้าว่าเอารองทรงต่ำแบบสั้นหน่อยให้นึกถึงขาวนวลกลืน แต่ว่าต่ำนะครับ อืมนั่นแหละข้างนี้สวยแล้วทีนี้ข้างนี้ผมเห็นแวบๆนึงว่าตรงนี้มันเข้มอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้มันเข้มอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวตอบผมก่อนใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยไม่มีใช่ไหม ตรงนี้มันกลืนๆนะครับตรงนี้ก็ไล่เอาหวีไล่ออกนิดนึง นะครับใช้ปลายหวีบิดออกเล็กน้อยนั่นแหละ นั่นแหละ ทำสองข้างให้เหมือนกันน่ะ มันทำยากนะทุกคนเป็นช่างตัดผมได้ ไอ้สิ่งสำคัญคือทำให้เหมือนกันสองข้างมันยาก ช่างใหญ่ก็สอนนะครับยากให้เป็นง่ายนะ แล้วก็มาตรวจดูนะครับ มาตรวจก็อะไรปัดเศษผมออกครับเอาแปรงมายังไม่ได้ใช้แปรงสักหยดสักโชว์เลย นะครับใช้แปรงนุ่มๆนะครับแปรงนุ่มๆนะครับ ท่านวิทยากรท่านนี้ก็ใช้แปรงนะครับยี่ห้อแอนดิสนะเป็นของอเมริกานะครับ จะมีความนุ่มนะมันจะเหมาะสำหรับการไถไล่เฟียดนะ ถ้าอย่างนั้นเราจะมองไม่ออกนะว่ามันมันใช่เศษผมหรือว่าความหนาของอะไร ของผมที่เราเรายังไม่ตัดไม่เนียนนะครับ ข้างนี้โอเคสวยหมดแล้วนะครับ นะครับก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปก็ไปเจอบริเวณหลังใบหูนะ มันจะมีความดำนิดนึงใช่ไหมครับ ก็ลุยเลยครับ อืมเยี่ยมครับ นั่นเลย จะตั้งหวีนะครับตั้งหวีแล้วค่อยไล่ นะครับ ไล่ให้มันให้มันสั้นลงไปประมาณมิลหนึ่งอะ มิลหรือสองมิลนะครับบริเวณนี้ นอนหวีครับนอนหวีต้องนอนหวีนี่เออนอนหวี แล้วก็สไลด์เลยนิดเดียว นั่นนะเอาตรงนี้อีกตรงนี้หนึ่ง ตัดจริงๆไม่มีใครมาพับหูให้นะ ก็ต้องใช้นิ้วมือหนึ่งครับพับหูแล้วค่อยวาง วางหวีนะครับเยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เอาแล้วทำการเกาเลยครับเก็บเก็บออกเลยครับหนึ่งเกา ตรงไหนที่มันโดดีนะครับเกาเลย วิทยากรท่านนี้นะครับท่านมีความชำนาญเรื่องการใช้หวีแล้วก็ ปัตเตอร์เลียนอยู่แล้วนะครับช่างใหญ่ก็อนุญาตให้ใช้วิธีเกานะ เป็นการคว่ำปัตเตอร์เลียนลงนะครับแล้วเกานะครับ ถ้าน้ำหนักปัตเตอร์เลียนมันหนักนะครับหรือมันเบาเกินไปให้ใช้ ครับมือนะครับสองข้างประคองนะ ประคองเพื่อไม่ให้ ปัตเตอร์เลียนมันพลาดพลั้งลงไปจิกหัวลูกค้านะ ถ้าจิกหัวพลาดพลั้งลูกค้าเนี่ยนะครับก็เตรียมเปลี่ยนทรงลูกค้าหนึ่งตัดฟรีนะครับสองเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟเข้าไปพันสองพันนะ ก็ขอโทษกราบงามๆนะครับว่าหนูพลาดไปแล้วหนู หนู ไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่ได้เจตนานะไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับขอโอกาสนะครับให้อภัยหนูด้วย ให้อภัยกับผมด้วยนะครับ เยี่ยมครับ บอกกรรไกรฟันปลามาครับ ทีนี้บริเวณนี้มันมีความดำใช่ไหมเนี่ยนิดหน่อย แล้วก็เอากรรไกรฟันปลามาสับซะ ครับปัดเสร็จผมออกให้สะอาดนะ ปัดให้สะอาดเอาทีนี้นะครับกรรไกร ในกรณีที่เราจะตัดซอยสมมติลูกค้าต้องการเอาสั้นลงถูกไหมเราก็ตัดซอยสั้นแล้วก็ เก็บขอบเก็บความหนาออกลดลดต่อนี่มันมันเข้มไปหน่อยมันไม่กลืนนะครับเห็นไหมตรงนี้มันจะมีความดำหยุดก่อนเดี๋ยวนะนะเห็นไหมตรงนี้มันจะดำอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ลดตอมันออกซะนะครับ นั่นนะเยี่ยมครับ นั่นแหละ นั่นแหละครับเยี่ยมครับมาปัดเสร็จผมออก ครับก็ค่อยๆไป ก็ตัดนี้ก็ได้ครับฟันปลาฟันปลาเราสามารถตัด point cutting เข้าไปได้เลย นะครับ point เฉพาะจุดนะ จุดไหนที่มีความหนาแล้วก็ point เข้าไปนะครับ นะครับพอค่อยๆเดินมาตรงนี้เอาตรงนี้ขอตรงนี้ก่อน นะครับ point นะครับหรือเราจะใช้กรรไกรด้ามเดียวนะครับ point ก็ได้ได้หมดนะ แต่ว่าบางคนก็ทำไม่ได้เหมือนช่างใหญ่ก็ ครับใช้กรรไกรฟันปลาลุยไปเลยนะครับ ค่อยๆทำไปครับ นะครับเราตัดเนียนตัดละเอียดตัดสวยนะครับหัวละข้าวห้าร้อยหัวละพันนะสบายอยู่แล้ว เยี่ยมครับ อย่าเยอะนะถ้าเยอะเดี๋ยวมันแบ่งอีก ตัวนี้หนาไปหน่อย เยี่ยมครับพอพอ ค่อยๆไป เยี่ยมครับนั่นแหละ ลดตอมันออกไงสไลด์เรียกว่าสไลด์ตอออก มันเป็นเทคนิคชั้นสูงนะไม่มีใครเข้ามาสอนกันหรอกอย่างนี้ นะครับ มีช่างใหญ่อะสอนฟรีไม่มีเงื่อนไขนะเอาไปเลย นะครับนโยบายของช่างใหญ่ก็เพื่อให้ประชาชนนะครับมีงานทำ ลดรายจ่ายในครอบครัวนะครับในชุมชนหมู่บ้านนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าถึงนะครับแหล่งความรู้ นะครับเข้าถึง วิชาชีพนะครับ แบบฟรีๆนะ นะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านวิทยากรแล้วก็นายแบบนะครับคุณกุ้งสะพานใหม่ นะครับเอาแป้งมาปัดนะให้สะอาดเลย นะครับแล้วก็ขอให้ทั้งสองท่านนะครับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า เฮงเฮงรวยรวยนะครับค้าขายอันใดก็ขอให้สำเร็จ ก็ขอให้เป็น ครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการมีลูกค้าเยอะๆนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ เราทำไม่ได้แล้วก็ไปเรียนนะครับไปฝึกฝนนะ นะครับวันนี้ก็ รองทรงต่ำนะครับไถอะไรขาวนวลกลืนนะครับ หรือว่า low fade นะง่ายๆนะครับสวยๆนุ่มๆวันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อน ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม นะครับกดกระดิ่งกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ที่ช่างใหญ่นะครับอัปโหลดขึ้นทุกวันเลยเรื่อยๆนะ อยากจะได้นะครับอุปกรณ์ตัดผมว่าจะเป็นกรรไกรปัตตาเลี่ยนนะครับ ก็โทรศัพท์สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นะครับทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย